สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกครับนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่ 2 เริ่มเรื่องมาตอนที่แล้วคือตัวของฟางเสียนเนี่ยก็แน่นอนครับมีการพูดคุยกับตัวของหลินลั่วฝูพ่อตาเขาเนี่ยแหละ กล่าวว่าตัวพ่อตาเขาเนี่ยหลังจากที่ว่าโดน ลาออกจากราชการมาเนี่ยก็มีการเก็บเนื้อเก็บตัวอย่างดีนะครับ เพื่อลดความระแวงสงสัยของตัวฮ่องเต้ชิ่ง หลังจากนี้ตัวฟ้าเสียนก็มีความคิดว่าตัวเขาเนี่ย เข้าใจความคิดของจางคงจู่ดี แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเข้าใจความคิดของฮ่องเต้ชิ่งได้ แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยเขากล่าวว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่เรียกว่า ล่วงรู้ความลับของทั้ง3คน3คนที่ว่าคือมีตัวของเฉินผิงผิงนะครับ ตัวของฟ่านเจี้ยน แล้วก็ตัวของหลินลั่วฝู ทั้ง3คนเนี่ยต้องกล่าวว่าเป็นคนที่มีความลับของ แคว้นชิงเนี่ยเป็นอย่างมาก โดยทั้ง3คนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ แน่นอนก็ไม่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล แต่ว่าด้วยความโชคดีตัวฟ้านเสียนเนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้ความลับของทั้ง3คน ก็ทำให้เรียกว่าหลังจากรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ยฟ้านเสียนก็สามารถที่จะต่อกรกับบรรดาขุนนางต่างๆ ไม่ว่าเป็นพวกของจางกงจู่หรือพวกองค์ชายรองเองก็ตาม
แม้แต่รัชทายาทเองเนี่ยตัวฟ้านเสียงก็ได้ข้อมูลมาจากทั้ง3คนนี้นั่นเองครับแต่ว่าทั้ง3คนนี้เนี่ย พูดง่ายๆคือยิ่งอยู่นานยิ่งมีอำนาจมากเนี่ยฮ่องเต้ก็เรียกว่ายิ่งหวาดระแวงมากขึ้น จนทั้ง3คนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเด้งโดยคนที่โดนคนแรกเนี่ย ก็คือหลินลั่วฝูคือพ่อตาเขานั่นแหละที่มีคนโดนเด้งคนแรกคือต้องกล่าวครับหลินลั่วฝูเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า เป็นเสนาบดีใหญ่แล้วก็มีอำนาจเนี่ยค่อนข้างที่จะมากสุดท้ายเนี่ยก็โดนเด้งไปโดยคนที่เล่นงานเขาเนี่ย ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคนสนิทของเขาคืออาจารย์หยวนที่เราเจอในเรื่องเนี่ยที่ดูหน้าตาโกงๆเนี่ยแหละเป็นคนจัดการทำให้เขาโดนเด้งโดยอาจารย์หยวนเนี่ยผันตัวไปอยู่อาจารย์กงจู่นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวหลินลั่วฝูเองเนี่ยก็มีการกล่าวฟ่านเสียนะว่าคิดยังไงกับอาจารย์หยวน ซึ่งหลินลั่วฝูเนี่ยนึกไม่ออกนะว่าตัวเขาเองเนี่ยทำไมถึงโดนอาจารย์หยวนเนี่ยเล่นงานหรือว่าทรยศทำให้ถูกเด้งจากตำแหน่งนั่นเองนะครับตัวเขาเองก็เข้าเฝ้าขบคิดแหละว่าทำไมอาจารย์หยวนเนี่ยเล่นงานเขาทั้งที่จริงเนี่ยอาจารย์หยวนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นงานเขานะ คืออยู่กับเขาเนี่ยก็สุขสบายดีทุกอย่างอยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ๆเนี่ยถึงเปลี่ยนฝั่ง แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือตัวของหลินลั่วฝูเองเนี่ย ก็เรียกว่าบอกกับฟ้านเสียนว่า ตัวฟ้านเสียนเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยถ้าในมหานครเนี่ยเกิดความวุ่นวายเนี่ยอาจารย์หยวนจะช่วยได้อันเนี้ยก็ทำให้เราคิดนะแล้วก็งงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์หยวนเนี่ย ทรยศหลินลั่วฝูเนี่ยเพราะเขามีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า หรือว่าต้องการที่จะเรียกว่าไปเป็น spy ให้กับตัวของหลินลั่วฝูหรือเปล่าอันนี้มันก็น่าคิดนะ เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ตัวอาจารย์หยวนเนี่ยจะทรยศหลินลั่วฝูได้เพราะหลินลั่วฝูเองก็เรียกว่าเป็นคนที่ มีอำนาจคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลจริงๆและยิ่งตัวหลินลั่วฝูเองมาบอกอีกว่าอีกหน่อยอาจารย์หยวนจะช่วยได้เนี่ย อันนี้ก็เลยทำให้เราต้องคิดนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือ spy หรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรหักมุมหรือเปล่านั่นเองนะครับ
ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยที่เรียกว่ารู้ถึงพระทัยของฮ่องเต้ชิงเนี่ย จะโดนเก็บทุกคนคนแรกแน่นอนคือตัวหลี่ลั่วฝูคนที่สองนะคือตัวของฟ่านเจี้ยนแต่ด้วยความฉลาดของตัวฟ่านเจี้ยนเนี่ยก็เรียกว่าสามารถที่จะหลบหลีก การโจมตีของฮ่องเต้ได้ แล้วก็ต้องมาดูด้วยครับว่าสุดท้ายเนี่ยใครที่เรียกว่าจะโดนโจมตีเป็นคนต่อไป
อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะถ้าเปรียบเทียบว่าจะตัวฮ่องเต้กับตัวของโจโฉเนี่ยคิดว่ายังไงบ้างครับตัวโจโฉเนี่ยเขาขี้ระแวงเหมือนฮ่องเต้ชิงไหม
ก็ขี้ระแวงเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นคนที่ใช้คนเป็นอยู่ คือต่อให้ระแวงไงก็ยังกล้าใช้แต่จากฮ่องเต้ชิงถ้าเกิดฮ่องเต้ชิงเนี่ยระแวงใครเนี่ยก็เรียกว่า จะเก็บคนนั้นเลยนะครับจะไม่เอาไว้
อ่าใช่ครับแล้วทีนี้เนี่ยก็มีตัวของฟ้านเสียนเนี่ย หลินวันเอ๋อแล้วก็ต้าเป่าเนี่ยก็เรียกว่ามีการไปล่าสัตว์หรือว่าไปปิกนิกกันนั่นเองนะครับสำหรับ3คนนี้
แต่ว่าตอนนี้เราจะรู้ว่า ทางตระกูลหมิงเนี่ยโดนสำนักตรวจสอบทำการเรียกว่าขูดรีดเงินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้สุดท้ายแล้วตัวหมิงชิงตาก็มีการต้องไปหาเงินจากร้านค้าเงินสันติสุขแต่เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่สามารถ ที่จะเบิกเงินได้ก็เลยต้องไปขอสินเชื่อจากร้านค้าเงินพาณิชย์ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นสิ่งที่เรียกว่า อาจถึงจุดวิกฤตแล้วก็ว่าได้แล้วก็อาจจะไปถึงจุดล่มสลายของตระกูลหมิง
ก็ต้องติดตามนะว่าตระกูลหมิงเนี่ย จะล่มไหมแต่ว่าถ้าในนิยายเนี่ยก็ยังอยู่อีกหลายตอนนะสำหรับตระกูลหมิงแค่ว่าตอนนี้ค่อยๆถูกบีบมาทีนิดทีหน่อยนั่นเองนะครับ ตัวฟ้านเสียนหลินวันเอ๋อเนี่ยกับต้าเป่าเนี่ยก็ได้มีการไปล่าสัตว์แคมปิ้งนั่นแหละ ก็ถ้าให้เดาเลยก็เหมือนกับตอนที่ อยู่ในซีรีส์ที่ว่าต้าเป่าหลินวันเอ๋อแล้วก็ฟ้านเสียนเนี่ย ไปปิกนิกกัน ก็อันนี้คล้ายๆกับเป็นการเขาเรียกว่าไปฮันนีมูนแต่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ฮันนีมูนหรอกเพราะว่ามีต้าเป่าเนี่ยไปด้วย ก็ไปถึงเนี่ยก็ไปตั้งแคมป์กันริมน้ำนะครับตั้งแคมป์ริมน้ำเนี่ยตัวของฟ้านเสียนเนี่ยก็มีการเรียกว่าปิ้งกบกับต้าเป่ากินนะ ส่วนหลินวันเอ๋อเนี่ยก็ได้นั่งแทะน่องไก่ที่เขาชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็เหมือนกันในซีรีส์เลยสำหรับตอนนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความสุขเป็นอย่างมากก็มีการพูดคุยต่างๆเรื่องต่างๆนานาแต่ว่าพวกเขาไม่มีการพูดคุยเรื่องของการเมืองเรื่องของไห่ถังเนี่ยก็ไม่มีการพูดคุยกันเป็นการพูดคุย แล้วก็เล่นกันมากกว่าแต่ก็มีการถึงกล่าวถึงตัวของฟ้าลั่วๆเนี่ยที่ไปเรียกว่าไปศึกษาวิชาแพทย์อยู่ที่แคว้นเป่ยฉีเนี่ย ก็มีการพูดคุยถึงลั่วๆว่ามีการไปสงบจิตสงบใจอยู่เป่ยฉีแล้วก็เป็นการ ไปเรียนแพทย์อยู่ที่นั่น ก็มีความสุขดีตอนที่อยู่เป่ยฉีนั่นเองนะแล้วก็ หลังจากนี้ทั้ง3คนเนี่ยก็เรียกว่าจะมีการเรียกว่าลากันละ
หลังจากนั้นเนี่ยทั้ง3คนก็เรียกว่าต้องมีการแยกย้ายจากกันนะครับโดยตัวต้าเป่าเนี่ยก็จะไปอยู่กับตัวพ่อตาของฟางเสียก็คือตัวหลินโลฝูนะครับตัวของแม่นางน่องไก่เนี่ยก็จะไปรอฟางเสียที่อ่าวต้านโจก่อนส่วนตัวฟางเสียก็เรียกว่าจะแยกไปที่เขตเจโจก่อนเพื่อทำงานสักอย่างหนึ่งซึ่งหลินโลเอ๋ยเองก็รู้เนี่ย ว่า ตัวฟางเสียเนี่ยไปทำงานที่เขตเจโจเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระบัญชาของตัวฮ่องเต้ นะครับแต่ก็มีการแซวว่าคือไปยังไงก็อย่าพยายามอย่าไปหาสาวใหม่แล้วกันซึ่งตัวฟ้าเสียให้คำมั่นสัญญาว่าตัวเขาเนี่ย จะไม่หาสาวใหม่ๆมาอย่างแน่นอนให้วางใจได้ หลังจากที่ทั้ง3คนเนี่ยแยกย้ายกันไปนะตัวฟ้านเสียนก็ มีการเดินทางขึ้นทางเหนือมาประมาณ3ลี้ แล้วก็มีการพูดคุยกับบรรดาลูกน้องเขาเนี่ยว่าคือเตรียมพร้อมแล้วหรือยังน่าจะเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อทำการอะไรบางอย่างเป็นการฆ่าคนหรือเปล่าแล้วก็เป็นปรากฏทัพม้าทมิฬเนี่ยแหละแล้วก็จบไปในตอนนี้
ก็ต้องไปติดตามนะว่าตัวฟ้านเสียนเนี่ยจะไปทำอะไรต่อนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็เรามี Facebook วิจารณ์แหลกเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ